สวัสดีครับผมพบกับนายเอ๋จะเที่ยวนะครับ <coughs> วันนี้อยู่ ทุ่งนานะครับ ก็ มาดู อะไรล่ะ สวนฟักทองเนาะ ของน้าปลูกไว้อยู่ ทุ่งนาครับที่หนองบักแซวครับบ้านสโหนครับ ก็ไปดูกัน ครับ นี่ครับ <coughs> ฟักทองครับนี้พันเล็กครับ พันเล็กครับยังไม่แก่ดี มันแก่บ้างไม่แก่บ้าง นี้ใช้ระบบน้ำหยดนะครับแต่ตอนนี้คือ สังเกตดูนะครับ ใบเหลืองนะครับผม ก็อาจจะเกิดจากการขาดสารอาหารเนาะ อีกอย่างก็ ดินเราไม่รู้ว่า เป็นกรดหรือเป็นด่างครับควรจะเติมอินทรีย์วัตถุหรือว่า จะใส่ ปูนขาว อันนี้ใบเหี่ยวเลยครับเห็นไหม นี่ครับ ก็ เห็นหน้าบอก ออกลูกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางต้นก็ไม่ออกลูก อันไหนใบเหลืองไม่ออกลูกแสดงว่าน่าจะขาดสารอาหาร หรือเปล่า นี่ก็ไม่แน่ใจ ปลูกไปเยอะครับ ก็ฝั่งนู้นน่าจะเป็นพริกกันนะไอ้ตรง
บึงกาฬ
คันแท ฮะ
พัดบึงกาฬนั่นนี่
พันบึงกาฬบ่ ว่าอันมันบ่ออกลูกนี่มันคือน่าสิ ปุ๋ยบ่พอ เนาะ
เฮ้ยปุ๋ยตรงกันหลาย
เนาะ คือสิหอบใส่ได้
ใส่ยังไง
พุ่นนะเพิ่นเก็บไปฝากพุ่นนะบอกว่าเอาหน่วยสองหน่วยเด้อว่าซั่นว่า
โอ้ย ให้พี่น้องกินน้ำ ได้ของหวานพอดีเลยนี่
สำนี้ละ
อันนี้นะครับ อันนี้ก็ช่อง ช่องอำไผ่นี่ก็นี่
ใส่ อันนี้พันธุ์ใหญ่บ่
อันนี้
อย่างนี้ทองอำไพ
นี่ พันอีก
หาหล่อทงหล่อดงพูดนะโอ้ พันใหญ่พันใหญ่ ทองอำไพครับ
โอ้มันจะเป็นอยู่ฝั่งฟังเพีย
อืม ทั้งพุ่นบ่ทั้งพุ่นลายบ่ เอาละพอละ พอแล้วพอแล้ว
น้ำมาเมืองใส่มาเมือง งามแต่เครืออยู่วะนี่
จักไรนี่ปลูกจักไรนี่
คืออะไร
พื้นที่สี่ไร่ครับใช้ระบบน้ำหยดนะครับนี่ เห็นไหมครับสายน้ำหยด มีทั้ง คือใส่ลายสายแถะ
ฮะ
คือใส่หอดสามเส้น
อันนั้น เห็ดสายลำอันนั้น น้ำพุ่ง
ใส่น้ำพุ
น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
น้ำพุ่ง
โอ้ย แห้งจะใส่น้ำบ่หอดบ่ว่าเนี่ย
แห้งนี่
ถ้าจะพดแต่เครื่องมือมาเลยโอ้ยเลยตัดสิ ตัดเครื่อง
อ๋อ
ทองอำไพ
ครับ บรรยากาศ สวนป่าทุเรียนครับ อยู่นี่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ครับสูบขึ้นถัง เป็นของโครงการ ของโครงการรัฐบาลเลยเนาะ
บ่เขาอยู่ส่วนตัว
ฮะ
ส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัวบ่ บ่อันนี้ของส่วนตัวครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ครับ สองแผงสามร้อยห้าสิบวัตต์ ปั๊มบาดาล สูบขึ้นแท้งแล้วก็
นี่เนี่ย ถือว่า มาจำรุ่นแรก
หมายถึงว่าผสมพันธุ์บ่ โอ้ยนี่นะปุ๋ยยังบ่ละลายอยู่
อืมสีแห้ง
ฮะ
มันแห้งๆแล้วมัน
มันเป็นน้ำหยดมันนี่ปุ๋ยมันบ่ถึงนี่ นี่อีดี ปุ๋ยมันบ่ถึงนี่ เป็นเม็ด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 อยู่นี่
ไม่รู้เป็นไล่
มันมันบ่คือแบบระบบสปริงเกอร์
งาน
มันก็เลยบ่ลงดินมานี่หามันกินบ่ถึงปุ๋ยบ่พอ
มันจับไหนวะ เป็นมีเป็นหมอเป็นหมอ
ใช่
ซ้ายหมอ แต่หมอ
อืม
อยู่
ลูกใหญ่ๆครับอยู่ข้างล่าง
แต่ แต่มันบ่ดอก มันแรงแฮง
ได้อยู่นี่ได้หลายตันอยู่ บ่แม่นสองตันหรอก สี่ไร่ครับพื้นที่สี่ไร่มาดูว่า เก็บขายเรื่อยๆได้ครับนี่ ที่เก็บเก็บขายเรื่อยๆ
มันเป็นครูเป็นครูเป็นครูทำอยู่ มันไหลมัน
ก็ ใบจะเหลืองๆนะครับใครรู้วิธีแก้ก็ แนะนำมาหน่อยนะครับ รอบหน้าจะได้ปรับปรุงใหม่ แต่เมื่อกี้เห็นดูแล้วปุ๋ยมันไม่ลงดินเลยครับ ระบบน้ำหยดมันอาจจะ นี่ใบมันแค่ใบแค่เกณฑ์ด้วยนี่ ที่ปุ๋ยบ่พอไอเรียนะ
ปุ๋ยพ่อแต่นำบ่พ่อมันบ่กระจายบ่ได้
เพราะว่า
น้ำน้อย
น้ำมันหยดมันหยดลงกระหม่องเนาะ
โอ้ยผ่านไปซุ่ม
แม่นบ่ น้ำหยดลงกระหม่องมันนี่ก็ปุ๋ยอันที่เอาห้อยไห้มันก็บ่กระจายเนาะ
มันก็จำมาได้ซุ่มนี่
ฮะ
มันรุนแรงเลย
บ่ หมายถึงว่าผสมพันธุ์รุ่นแรก โอ้นี่ นี่นี่สองหน่วยใหญ่ๆครับอุ้ม
สามโลสี่โลมัน
โอ้ได้หลายตันอยู่ บ่น้อยเลยนี่ พื้นที่สี่ไร่ไม่ธรรมดาเด้ครับ
หน้างานนี้มันหาอะไร
พอได้ อะไรแต่ว่าปลูกบ่ได้เต็มแม่นบ่
มันปลูกแตงนี่
แตงโม แตงโมเก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปขายหมดแล้ว โอ้ยลูกนี้ลูกนี้หน่วยนี้เป็นโรคเลยนี่
เป็นโหลดเป็นโหลด
เด็ดออกติ เอาไว้อยู่บ่เน่าแล้วนี่ เด็ดจะไหนหักเลยบ่
ส่วนที่ รับส่วน
อืมโดนเจาะครับ นอน เน่า
ดับ
ฮะ
ดับ
เอาถิ่มในแป้งมันที่เป็นอย่างวะนี่ต้องเอาออกไปถิ่มข้างนอกบ่
แก่เนี่ยวันสี่เดือนพอดีนี่
แม่นบ่ สิ้นเดือนอ๋อ
นี่นี่มา
สิ้นเดือนก็จะได้ขายครับ
แรกนี่นะ
แปลงนี้ใช้ระบบน้ำหยดนะครับน้ำอาจจะไม่พอครับใบเหลือง ปุ๋ยมันลงไม่ดินไม่ได้ครับ ฝนมันไม่ตกใส่ปุ๋ยยังไม่ละลายเลยเมื่อกี้ แต่ว่าได้แค่นี้ก็
พ่อดีใจ
เจ้าของสวนบอกว่าดีใจแล้ว
งานแรกเนาะ
เธอแรกบ่เธอแรกบ่
โอ้ยจะปลูกขึ้นแล้ว
นี่ปลูกครั้งแรกครับ อันนี้ก็ภูมิใจแล้วครับผม
ปลูกไปเดี๋ยวมันจะเรื่องน้อย
อืม
นี่นี่ซุ่มนี่ซุ่มนี่สิบอกหน่อย เป็นแบบนี้
บอก ใบเป็นแบบนี้นี่มันไม่ออกลูกนะครับ ใบมันเหมือนว่ามันเขียว มันเขียวมันแค่เกณฑ์เนาะ เป็นอย่างวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปศึกษา ศึกษาต่อยอดครับ รอบหน้า ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากัน
เอาใหม่
นี่เด้ตัวนี้ก็เหี่ยวนี่
เอา
ฮะ เหี่ยวนี่เก็บถิ่มได้นี่ เที่ยวไหว เออครับ อันนี้อีกลูกครับน้องๆ ใครมีวิธีแนะนำ ก็แนะนำหน่อยนะครับ ว่า นี่ก็แค่ ทดสอบครับทดลองปีแรกครับสี่ไร่ พื้นที่ห้าไร่แต่ปลูกแตงไปด้วย ประมาณสี่ไร่กว่า
เป็น
ๆ
เป็นคนยังไง
ก็พอได้ขายอยู่ครับนี่ ครับน้าเพิ่นเก็บฝากเลยครับ ไว้ผมสองหน่วย ไม่ได้บ่
บึงกาฬ
ผ่านเมืองผ่าน เจ้าของสวนครับ โอเคครับผมก็ ลำลาไปกับบรรยากาศช่วง เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วครับสี่โมงครึ่งครับ อยู่ทงอยู่ดงครับผม นี่ ใครมีความรู้บอกหน่อยครับลักษณะใบเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันเขียวเข้มนะครับ แต่ว่ามันไม่ออกลูก อันนี้คือ ต้นนี้ไม่ออกไม่ออกลูกนะครับ แต่ว่าไอ้ไหนที่เป็นแบบใบปกติแบบนี้นี่ มันเป็นอะไร ก็ใครมีประสบการณ์ใครมีความรู้ก็แนะนำกันหน่อยนะครับผม อันนี้เกษตรกร มือใหม่ครับ เพิ่งจะลงเป็นแปลงแรกครับก็ดูว่าปีหน้า ถ้าผลลัพธ์ปีนี้ โอเคพอใจแต่ว่าเจ้าตัวบอก พอใจแล้วครับก็ นี่ครับพื้นที่ สี่ไร่ครับ พื้นที่ห้าไร่แต่ปลูกก็ประมาณ สี่ไร่เพราะว่าฝั่งนู้น ฝั่งนี้เป็นปลูกแตงเนาะแตงโมเก็บไปแล้วลูกไม่ใหญ่นะครับแตงโม เล็กๆ โอเค นี้พันเล็กครับบึงกาฬ พันใหญ่พันใหญ่พันเหนียง พันใหญ่ทองอำไพนะครับ ก็ โอเค ก็ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำกันหน่อยนะครับผมก็ จะได้พัฒนาต่อไป ก็จะได้คุยรายละเอียดกันหน่อย มันเป็นอะไรโรคใบเหลืองนี่มันขาดสารอาหารหรือว่าดิน มันไม่ดี หรือต้องเพิ่มอะไรยังไง ก็เอาเป็นว่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ